แต่ว่าก็นั่งบ่ได้เฮ็ดงานนั่งตอบอยู่หมดมื้อพี่น้อง <laughs> นั่งตอบอยู่หมดมื้อ ประจำและเพื่อนที่กำลังติดตามมานะคะ ขอบคุณทุกๆ เห็นแล้วก็ได้ตามไปพี่น้อง ได้ตามเพิ่นไป ไปเยี่ยมบ้านเพิ่น เพิ่นมาเยี่ยมเฮา เฮาก็ไปเยี่ยมเพิ่นเนาะพี่น้อง สู้กันไปนะคะ อย่าได้หยุด <laughs> ยายอ้วนก็บ่หยุดแล้ว ว่าบ่หยุดจักเทื่อ คอยเบิ่งไป คอยศึกษาไป เพราะว่าเขาผ่านเกณฑ์มาแล้ว กูรูซุคนเขาก็ผ่านเกณฑ์มาแล้ว ผ่านจักสามสี่คลิป หรือสองสามคลิปก็แล้วแต่ คันมีคนหลายก็ไปสองสามคลิป คันบ่มีคนเข้ามาแหละ หมู่เฮ็ดอยู่ซุมื้อก็คือว่า ถ้าหมู่มาคอมเมนต์ มากดไลค์ให้ ยายอ้วนก็พอใจคือกัน ถ้าเพื่อนเขามาหายายอ้วนจั่งสิเห็น จั่งสิได้ตอบกลับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าจั่งซี้ ยายอ้วนขอโทษหลายๆ ยายอ้วนบ่เห็นซั่นนะพี่น้อง ยายอ้วนเฮ็ดแบบนี้ทุกวัน ทำแบบนี้ทุกวัน ทำทุกวันเลย ใครเข้ามาหายายอ้วน ยายอ้วนตอบกลับหมดเลย แล้วกลับไปเยี่ยมสุคนสุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้อง ให้อดเอาเด้อ อดเอาเด้อ ก็บ่อยากผิดกฎดอก เพิ่นว่า เพราะว่าเป็น แต่ว่าได้แดงหมดซุคนนี่ก็เป็นเพราะในระบบเขา มันอยู่ในเขากำลังปรับเปลี่ยนระบบว่าซั่น ก็เลยบ่ต้องตกใจ <laughs> ก็หายกังวลไปหม่องหั้นแหน่ สุคนสุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้อง ให้อดเอาเด้อ อดเอาเด้อ อื่น เป็นจั่งใดน้อ เพื่อนๆ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ยายอ้วนไปเบิ่ง ซ่อยเหลือซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายอ้วนเฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อแหละ คันบ่ได้เฮ็ดงานก็นั่งตอบเพื่อนอยู่หมดมื้อ <laughs> หลายก็คือไปจักสี่ห้าคลิปแล้วไปซ่อยเพื่อนเนาะ ไปซ่อยกัน เฮาซ่อยผู้ใดดี บอกแน่จ้า หยุดม่วนซะก่อน หยุดม่วนซะก่อน <laughs> สร้างผลงานซะก่อน ผู้ใดก็อยากผ่านไปหมด เข้าใจคือกัน ถ้าเพื่อนเขามาหายายอ้วนจั่งสิเห็น จั่งสิได้ตอบกลับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าจั่งซี้ ยายอ้วนขอโทษหลายๆ ยายอ้วนบ่เห็น สู้กันไปนะคะ อย่าได้หยุด <laughs> ยายอ้วนก็บ่หยุดแล้ว เพราะว่าบ่หยุดจักเทื่อ ได้เงินอยู่ว่าซั่น สิฟังไผล่ะพี่น้อง เขาว่าเขา กูรูบางคนเขาก็ว่าบ่เคยลบก่อน ดูกูรูก่อน ว่าเขาบอกว่ายังไง ให้ทำยังไง ความจริงก็ตอบอยู่หมดมื้อนะ เพื่อนมาหาก็ไป กลับไปหาเพื่อนคือเก่า เขาว่าให้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ยายอ้วนก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ จั่งซั้นนะพี่น้อง ยายอ้วนเฮ็ดแบบนี้ทุกวัน ทำแบบนี้ทุกวัน ทำทุกวันเลย ใครเข้ามาหายายอ้วน ยายอ้วนตอบกลับหมดเลย แล้วกลับไปเยี่ยม ตอบอยู่หมดมื้อนะ เพื่อนมาหาก็ไป กลับไปหาเพื่อนคือเก่า เขาว่าให้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ยายอ้วนก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ คอยเบิ่งไป คอยศึกษาไป เพราะว่าเขาผ่านเกณฑ์มาแล้ว กูรูซุคนเขาก็ผ่านเกณฑ์มาแล้ว ผ่านซุคน ซุผู้ซุคนนั่นล่ะพี่น้อง ให้อดเอาเด้อ อดเอาเด้อ ก็บ่อยากผิดกฎดอก เพิ่นว่า เพราะว่าเป็น แต่ว่าได้แดงหมดซุคนนี่ก็เป็นเพราะในระบบเขา เขาให้มันพอเอาแบบอย่าง อันใดพอผ่านก็ผ่าน อันใดพอเอา ฮัลโหล <laughs> ถ้าหลายบางคลิปเฮาน้อยมันก็สิลดลงประมาณนั้นนะ ยายอ้วนคิดว่านะ อันที่มันลดลง อันเดือนใดเขาเบิ่งน้อย เบิ่งหลาย เบิ่งหลายมันก็สิขึ้น เบิ่งน้อยมันก็สิลดจั่งซี้นะพี่น้อง ยายอ้วนคิดว่าในใจเด้ เพราะว่า 28 มื้อเขาสิตัดเทื่อหนึ่งน่ะ ซ่อยเหลือซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายอ้วนเฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อแหละ คันบ่ได้เฮ็ดงานก็นั่งตอบเพื่อนอยู่หมดมื้อ <laughs> แหละ หมู่เฮ็ดอยู่ซุมื้อก็คือว่า ถ้าหมู่มาคอมเมนต์ มากดไลค์ให้ ยายอ้วนก็คือสิบ่ได้นำเพื่อนง่าย เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเขาก็สิ ก็ว่า 28 วันเขาก็สิตัด 28 ว่าผู้ใดเบิ่งคลิปเฮาพี่น้อง หมู่ที่มาซุมื้อก็คือว่า คันหมู่เข้ามายายอ้วนจั่งเห็น คันหมู่บ่เข้ามายายอ้วนก็บ่เห็นเด้อพี่น้อง อย่าว่าซั่นอย่าว่าซี้เด้อ ล่ะ เขาผ่านไปแล้วเนาะ อันใส่มาแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้อง อันต่อไปนี่ก็อย่าทันใส่จนกว่าเฮาสิผ่านเกณฑ์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพื่อนบ่เข้ามายายอ้วนบ่เห็น จักว่าเป็นอีหยังพี่น้อง ยายอ้วนก็บ่สุผู้สุคนนี่ล่ะ คันบ่มีแนวถ่ายก็เด่น บ่มีวิว บ่มีหยัง คันมีเฮาก็ถ่ายไปเนาะ แล้วก็อัดคลิป ความจริงก็บ่ได้ถอยดอกจ้า บ่ได้ถอยดอกพี่น้อง สู้ไปนำกันนั่นแหละจ้า ไม่ถอยนะคะ ไม่ถอย ทุกคนนะคะ ยายอ้วนขอบคุณด้วยจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยายอ้วนสิตอบคอมเมนต์ต่อล่ะค่ะ ความจริงก็บ่ได้ถอยดอกจ้า บ่ได้ถอยดอกพี่น้อง <laughs> สู้ไปนำกันนั่นแหละจ้า ไม่ถอยนะคะ ไม่ถอย หยุดม่วนซะก่อน หยุดม่วนซะก่อน <laughs> สร้างผลงานซะก่อน ผู้ใดก็อยากผ่านไปหมด เกิน เป็นจั่งใดน้อ เพื่อนๆ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ยายอ้วนไปเบิ่ง โอเคจ้า โอเคจ้า ผู้สุคนนี่ละ คันบ่มีแนวถ่ายก็เด่น บ่มีวิว บ่มีหยัง คันมีเฮาก็ถ่ายไปเนาะ แล้วก็อัดคลิปประจำและเพื่อนที่กำลังติดตามมานะคะ ขอบคุณทุกๆ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง บ่เห็นอีหลี ถ้าเขามายายอ้วนจั่งเห็น หมู่พวกที่คนเก่าๆ น่ะก็ คันบ่เข้ามายายอ้วนก็บ่เห็นว่า อย่าใส่เพลงเป็นเด็ดขาด กฎเหล็กออกมาใหม่พุ่นว่า บัดนี้บางคนก็บอกว่า ใส่ได้ ได้เงินอยู่ว่าซั่น สิฟังไผล่ะพี่น้อง เขาว่าเขา กูรูบางคนเขาก็ว่าบ่เคยลบไว้แล้วก็มาลง ให้ลงซุมื้อ แต่ยายอ้วนก็ว่าพยายามว่าเน้นสตรีมแหละ แต่ว่ามันก็บ่ได้หลวงได้หลายดอก สุคนสุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้อง ให้อดเอาเด้อ อดเอาเด้อ ประจำและเพื่อนที่กำลังติดตามมานะคะ ขอบคุณทุกๆ หลายก็คือไปจักสี่ห้าคลิปแหละ ไปซอยเพื่อนเนาะ ไปซอยกัน เฮาซอย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ นะเพื่อนทุกคนนะคะ ทั้งที่เพื่อนนะคะ ก็แต่ว่าก็ไปเบิ่งหลายๆ คนก็เบิ่งเอามา เบิ่งมา พินิจพิจารณาเบิ่งว่าอันใดก่อน ดูกูรูก่อน ว่าเขาบอกว่ายังไง ให้ทำยังไง ความจริงกะ หยุดม่วนซะก่อน หยุดม่วนซะก่อน <laughs> สร้างผลงานซะก่อน ผู้ใดก็อยากผ่านไปหมด หยุดม่วนซะก่อน หยุดม่วนซะก่อน <laughs> สร้างผลงานซะก่อน ผู้ใดก็อยากผ่านไปหมด บ่น่าใส่ดอกเนาะ คนยังบ่ทันได้ผ่านจากเฮานี่ บ่น่าใส่ดอกเนาะเพลงนะ <laughs> บ่น่าใส่ คนเขาใส่เขาก็คงสิผ่านไปแล้ว ตอบอยู่หมดมื้อนะ เพื่อนมาหาก็ไป กลับไปหาเพื่อนคือเก่า เขาว่ามีให้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ยายอ้วนก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ สุผู้สุคนนี่ล่ะ คันบ่มีแนวถ่ายก็เด่น บ่มีวิว บ่มีหยัง คันมีเฮาก็ถ่ายไปเนาะ แล้วก็อัดคลิป โอเคจ้า จักว่าเป็นอิหยัง ปิดกั้นบ่ ยายอ้วนโดนปิดกั้นบ่พี่น้อง กูรูมา บางคนก็จั่งซั้นนะพี่น้อง ยายอ้วนเฮ็ดแบบนี้ทุกวัน ทำแบบนี้ทุกวัน ทำทุกวันเลย ใครเข้ามาหายายอ้วน ยายอ้วนตอบกลับหมดเลย แล้วกลับไปเยี่ยมล่ะ เขาผ่านไปแล้วเนาะ อันใส่มาแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้อง อันต่อไปนี่ก็อย่าทันใส่จนกว่าเฮาสิผ่านเกณฑ์เนาะพี่น้องเนาะ ว่ากฎเหล็กมาใหม่ ใส่เพลงไม่ได้นะคะ ใส่เพลงไม่ได้ จักสิฟังผู้ใดนะพี่น้องเนาะ ฟังก็คือสิบ่ได้นำเพื่อนง่าย เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเขาก็สิ ก็ว่า 28 วัน เขาก็สิตัด 28 ว่าผู้ใดเบิ่งคลิปให้มันพอเอาแบบอย่าง อันใดพอผ่านก็ผ่าน อันใดพอเอา บ่น่าใส่ดอกเนาะ คนยังบ่ทันได้ผ่านจากเฮานี่ บ่น่าใส่ดอกเนาะเพลง